ส่งแฮงเชียร์แฮงใจให้พ่อโจอุ๋งอิ๋งลุยงานครับผม สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทสีเกด ชาแนล ตกค่ำยามเย็นครับพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อที่หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งพ่อโจลุยงานอีกหนึ่งวันครับ ณ ช่วงขณะนี้กำลังถ่ายทำรายการทางช่อง 23 พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำผู้ใดได้ติดตามก็จะรู้ว่ารายการอะไร เป็นรายการดังครับพี่น้อง พิธีกรชื่อดัง มาสัมภาษณ์หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งบอสโจ ในรายการครับ ถือว่าเป็นรายการที่สัมภาษณ์คนดังหลากหลาย หลากหลายคนในวงการเพลงครับ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ รอติดตามได้ทางช่อง 23 รายการนั่นก็คือ เลดี้พลาซ่า พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ รอถ่าเบิง รอถ่าชมครับพี่น้อง หลังจากที่อัดรายการแล้ว หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็จะได้เดินทางกลับบ้านกลับซองจังหวัดศรีสะเกษ คาดว่าถ่ายทำรายการก็อยู่ประมาณสัก 2 ทุ่มโดยประมาณ เดินทางกลับบ้านกลับซอง ถึงบ้านถึงซองก็พุ้นละครับ ศรีสะเกษก็ตี 2 ตี 3 โดยประมาณเช่นเดียวกัน ก็ส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจไปให้หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง พร้อมกับบอสโจ ผู้นำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้นำพามิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ได้รู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในยุคของหมอลำซอฟต์พาวเวอร์ พาพี่น้องเลาะป่าเลาะดงไปนำครับ เว้าเรื่องหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไปนำ ดงกล้วย พามาเลาะเบิ่งความเป็นธรรมชาตินี่ล่ะครับ หลังจากที่ฝนตกฝนโรยครับ ธรรมดา หญ้าก็เกิดหลายครับ ก็มีคนมาตัดเอาไปให้งัวให้ควายแหน่จักนิดจักหน่อย สำหรับหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งมื้ออื่นครับพี่น้อง ก็มีงานรับเชิญ รับเชิญทางจังหวัดศรีสะเกษ ในงานบุญเดือน 7 นั่นคือบุญซำฮะ เป็นบุญประเพณีของทางภาคอีสานบ้านของเฮา หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งก็เป็นศิลปินเดี่ยว ที่ได้รับเชิญไปในงานนั้น ก็เช่นเดียวกันกับงานที่อยู่กันทรลักษ์โฮมกัน ณ โอกาสช่วงนั้นครับ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำก็ถ้ารอเบิ่งรอชมหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง ผมว่ามีช่องยูทูบหลากหลายช่องแน่นอนครับ ที่จะไปถ่ายทำบรรยากาศตอนหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งขึ้นบนเวที เข้าไปในงานในการเนาะ ถือว่าหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นผู้หยังครับ เป็นผู้นำพาความสำเร็จ เป็นผู้นำพาชื่อเสียง ชื่อเสียงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้กระหึ่มมากขึ้นนั่นเอง พร้อมกับบอสโจ ยมนินทร์ ผู้เป็นผู้ก่อตั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้มาบริหารใหม่ บ่แม่นผู้ก่อตั้ง ผู้ที่เข้ามาบริหารใหม่ เป็นคนรุ่นใหม่ เป็นคนหัวไว เป็นคนมีความคิดความอ่านก้าวไกลนั่นเอง นั่นคือสิ่งที่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้สัมผัสเนาะ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เช่นกับไทสีเกด ชาแนลครับ มาเลาะเบิ่งต้นกล้วย เห็นบ่นี่ เลาะเบิ่งป่ากล้วย โอ้ย ออกเครือหลาย หลายเครือ เครือนี่ก็เริ่มแก่แล้วครับนี่ นี่ก็ออกปลีใหม่นี่ เห็นบ่นี่ ตอนนี้ก็ตัดไปแล้ว คนสวนเพิ่นตัดไปแล้ว มีคนสวนอยู่สองคน สามคน เพิ่นก็ตัดเอาไปอันนี้แล้วล่ะ เอาไปกินแล้ว ปลีกล้วยก็กินบ่ทันแล้วครับ ฝั่งพู้นก็หลายนะครับพี่น้อง เลาะอยู่ในป่ากล้วยนี่ เป็นธรรมชาติ อย่างบ่อนี่ก็เป็นบ่อถิ่มขยะเขาซื่อๆดอกครับ แต่ว่าน้ำมันท่วม ก็มีกบ มีปู มีปลาคือกันนะครับนี่ มีหอย คนสวนเพิ่นก็มากินคือกันเด้ หาหอยมากินคือกันปีที่แล้วนี่ อันเขียวๆนี่น่าสิเป็นไข่ขำครับ ไข่ขำ ไข่ผำอิหยังเพิ่นนั่นน่ะ แต่ก็คือว่าล่ะพี่น้อง มันเป็นบ่อที่บ่สะอาดเนาะ ก็เลยบ่ แล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่งก็เป็นที่ส่วนบุคคลครับ อย่างไอ้เจ้าข้าวโพดนี่ก็เลาะหาอยู่นี่ มันเป็นที่ส่วนบุคคล ก็อยู่เฉพาะคนงานครับพี่น้อง คนสวน ที่เพิ่นมาหากินได้ อย่างบักม่วงทางพุ้นครับ ทางพุ้นที่ผมซี้ไป บักม่วง บักเหมา บักข้าวเม่าก็คนก็บ่กินปานใดเนาะ บักข้าวเม่าน้อย ก็มีแต่นก นกกระจิบ นกกระจอก นกอง นกเอี้ยงหมู่นั่น มาอาศัยกิน ความเป็นธรรมชาติก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง คือกับหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนั่นล่ะ ความเป็นธรรมชาติของเด็กคนหนึ่ง แต่ธรรมชาติของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง เต็มไปด้วยหยังครับ เต็มไปด้วยความฮักความแพง จากมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ฮักในความเป็นธรรมชาติ ฮักส่วนหนึ่ง ฮักส่วนหนึ่งนั่นก็คือฮักในความมุมานะ ถือว่าหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นแบบอย่างของยุวชนคนรุ่นใหม่ เป็นแบบอย่างของหลายๆ ผู้หลายๆ คน ในการต่อสู้ชีวิตเนาะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องครับ ที่มาเบิ่ง ที่มาแยงช่องไทสีเกด ชาแนล อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนครับ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม